เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนที่เรียกร้องกันมาว่า MadamPam ขาช่วยสอนแต่งหน้าผู้ชายหน่อยได้ไหม เราจะมาดูกันเลยค่ะ ด้วยการรีวิวผัว <laughs> ขอเชิญนายแบบของเราค่ะ ตอนนี้เนี่ยนายแบบของเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จเหงื่อชุ่มโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
สวัสดีครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ๊ยอย่าสิคะ ฝากเนื้อฝากตัวเหรอคะ
ใช่ครับ
ฝากไว้ในกายเธอหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เนี่ย อายุเยอะแล้วก็อยากดูดีบ้างต้องทำยังไงบ้างครับ
คะ
MadamPam
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นการแบบว่ารีวิวให้ถึงพริกถึงขิงเลยนะคะ คุณขา
โอ้ไม่กินเผ็ดนะครับ
แต่อร่อยนะคะ
โอเคครับ
นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเตรียมน้ำไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวผัวกันในคลิปนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ สิ่งแรกนะคะ คุณขา
ครับ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือถอดค่ะ
ถอดแล้วครับถอดหัวเหรอครับ
ถอดเลยค่ะไม่ใช่ค่ะ ถอดแว่น <laughs> ถอดแว่นนะคะ
อ๋อ
คุณขาอ่ะตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าใบหน้าของผู้ชายคนนี้เนี่ยมีจุดบกพร่องอะไรบ้างนะคะ
ครับ
บอกไว้เลย จุดบกพร่องเหรอคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ
อ่ะฮะ
บนใบหน้านะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เนี่ยหน้าผิวสวยกระจ่างใส และที่สำคัญบอกไว้เลยค่ะ ผู้ชายคนนี้หน้าหล่อ หน้าเป๊ะ หน้าปัง ด้วยผลิตภัณฑ์แค่ สี่สิบเก้า บาทนี่เลยค่ะ จุฬาเฮิร์บขิงดำนะคะ All in One Men Serum ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะลองใช้และหลายคนก็บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนแนะนำให้ผู้ชายใช้บ้างคุณวิทย์ขาทาลงบนใบหน้าค่ะ
ครับ
แบมือมาสิคะ
ได้ครับ
อ่าคุณนะคะแค่เทลงบนปลายนิ้วแล้วทาลงบนใบหน้าค่ะ
อ๋อได้เลยครับ อ่ะ
หน้าคุณค่ะ <laughs> ไม่ได้หน้าฉันอ่าทาบำรุงไปเลยค่ะทาไปเลยค่ะทั่วใบหน้านะคะนวดคลึงเบาๆค่ะคุณคะอย่านวดแรงค่ะนี่ต้องนวดอย่างนี้ค่ะ
อ่ะอ่ะครับ
อ่านวดไปอย่างนี้นะคะ
อ๋อ รู้สึกดีจังเลยครับ
เนี่ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีรอยคล้ำรอยหมองบนใบหน้า
อือฮึ
คุณก็สามารถลดรอยคล้ำรอยหมองบนใบหน้าในราคา สี่สิบเก้า บาทไม่ต้องเสียเวลาไปถึงคลินิกแต่เราบอกไว้เลยค่ะผู้ชายทุกคนเนี่ยควรจะดูแลผิวพรรณและดูแลตัวเองให้หล่อมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
อ
โอ้ยืตายแล้วดูสิแค่ทาครีมปุ๊บเนี่ยหน้าก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นมากเลยอะค่ะคุณค่ะ
ม อืม
บอกไว้เลยค่ะทาทั่วใบหน้าและลำคอค่ะด้วยครีมจุฬาเฮิร์บนี่เลยค่ะสมุนไพรขิงดำนะคะ
ดีจริง ครับ อย่าอ่านผิดนะครับจุฬาเฮิร์บสมุนไพรขิงดำนะครับ
นะ อ่า
ไม่ใช่ว่าไปบอกที่ร้านว่าขอจุฬาเฮิร์บสมุนไพรขาหนีบดำ
<laughs> จริง
ไม่ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ดำด้วยนะคะอ่ะเราจะบอกไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะช่วยที่จะบำรุงเนียนนุ่มชุ่มชื่นกำจัดรอยแห้งเหี่ยวบนใบหน้าและที่สำคัญค่ะสิวที่เป็นสิวเซียนอ่ะน่ะน่ะสิวเซียนนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่จุฬาเฮิร์บสมุนไพรสูตรถั่วดำด้วยนะครับ
<laughs> อันนี้แมวดำค่ะน่ารักจังเลยอย่าลูกคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ไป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 
อ่ะ หลายคนก็สงสัยไงว่าทาอย่างเดียวเนี่ยพอไหมและใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับของหนวดที่โกนแล้วรู้สึกว่าแห้งนะคะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงให้เนียนนุ่มและชุ่มชื้นค่ะทาไปเลยค่ะก่อนแต่งหน้าหรือทาทุกวันบำรุงหลังอาบน้ำตายแล้วอาบน้ำเสื้อไม่ใส่ด้วยเขินจังเลยยังไม่รู้จะแต่งหน้านะ
โอ้ย ได้กันมาสิบหกปีจะเขินอะไรอีก
โอ้ยบังเอิญว่าแบบทุกครั้งที่ออกกล้องไงเราก็จะมีความเขินแล้วก็ความเสียวไงคุณอย่ามองด้วยสายตาดังนั้นได้ไหมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
หืมละครมากละครน้ำเน่า
<laughs> ฮะ
น้ำเน่าด้วย
ไม่เน่าหรอกฉันอร่อย <laughs> นี่เลยค่ะจุฬาเฮิร์บขิงดำสี่สิบเก้าบาทซื้อได้ที่
อ๋อจ้ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ
นี่ด้านหลังซองเขาเขียนไว้เลยนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าสำหรับผู้ชายเซรั่มบำรุงผิวหน้าขิงดำเซรั่มนวัตกรรมใหม่เนื้อเซรั่มสูตรเย็นผสมสารสกัดธรรมชาติเข้มข้นจากขิงดำ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย โอ
บำรุงให้ผิวชุ่มชื่น
้ ค่ะ
นี่ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวแลดูกระจ่างใส
อ่ะ
ช่วยให้รอยสิวจุดด่างดำแลดูจางลงพร้อมสารสกัดจากใบบัวบกโอ้โห
อืม ถูกต้องค่ะใบบัวบกเนี่ยแก้ฟกช้ำดำเขียวนะคะรอยช้ำรอยหมองคล้ำบนใบหน้าก็จะจางหายไปค่ะ
ครับช่วยกระชับรูขุมขนนะครับให้รูขุมขนดูตื้นขึ้นเผยผิวดูสม่ำเสมอเรียบเนียนช่วยให้หลุมสิวแลดูจางลง
อ่ะ อ่ะ และผสมด้วยใบมิ้นท์เพื่อที่จะทำให้ผิวเนียนนุ่มและสดชื่นค่ะหลังจากทาแล้วเป็นยังไงบ้างคะผัวขา
ครับโอ้รู้สึกว่าดีมากเลยครับตอนนี้รู้สึกหน้าแบบว่ากระชับเนียนตึงขึ้นเลยครับ
ซึ่งหลายคนบอกว่านี่ทาแล้วน่าจะเป็นอย่างไรบอกไว้เลยค่ะคุณวิทย์ลองใช้และหนึ่งสัปดาห์หน้าหล่อใสกิ้งเลยค่ะหน้าใสกว่ากูอีกตอนนี้อ่ะหลายคนก็ถามว่าทำอย่างไรต่อใช่ไหมคะเราจะมาเริ่มด้วยการทา บี บี สี่สิบเก้า บาทที่เป็นสีเนื้อเนื้อหน่อยที่ไปตามหากันในเซวงเซเว่นนะคะอ่ะทาไปนะคะหน้าผากปลายจมูกและพวงแก้มค่ะทาเบาๆพอนะคะไม่ต้องทาให้ทั่วใบหน้านะคะหลายคนบอกว่าพี่ขาต้องทาให้ทั่วใบหน้านะคะไม่งั้นโป๊ะค่ะโป๊ะอะไรล่ะคะทาทั่วใบหน้านั่นแหละค่ะผู้ชายจะโป๊ะนะคะทาบำรุงไปแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยทา บี บี เนี่ยแค่เฉพาะจุดพอแค่บางจุดพอนะคะอ่ะกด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 ไปค่ะด้วยพับของอาจารย์ฟูกค่ะ
อืม
ตายแล้วแต่งหน้าผู้ชายอ่ะมือสั่นตลอดเลยอ่ะ
เกิดมานี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะที่เธอแต่งหน้าให้เนี่ย
อ่า ใช่เพราะปกติเนี่ยคุณวิทย์เนี่ยจะห่วงไงไม่ยอมให้ไปแต่งหน้าคนอื่นเลยนะคะเราก็จะแต่งหน้าให้คุณวิทย์ได้แค่คนเดียวดังนั้นหลายคนขอคอนเทนต์มาบอกว่า MadamPam ครับแต่งหน้าผู้ชายให้ดูหน่อยมันยังยากเลยค่ะดังนั้นนะคะวันนี้คุณวิทย์ยอมแล้วเราก็จะทำให้นะคะเพราะเรามีข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าวันนี้คุณวิทย์ยอมแพมก็จะยอมคุณวิทย์ค่ะ <laughs> ทาไปให้ทั่วใบหน้าค่ะนี่แค่นี้พอนะคะและด้วยผลิตภัณฑ์ที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นจะทำให้ผิวคุณเนี่ยดูขาวกระจ่างใสค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทาพอกมากไปคุณก็จะโปะนะคะอืมเอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะการแต่งหน้าให้ผัวรักจะทำอย่างไรเราจะต้อง <laughs> เขินจังเลยอ่ะผู้ชายอ่ะขอโจประจำเลยอ่ะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้พู่กันหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่MadamPamขายซึ่งเป็นขนน้ำมันช้างแมมมอสจงรักกูจงหลงกูจงเอาแต่กูจงเยแต่กูจงรักแต่กูจงมองแต่กูจงซื้อข้าวให้แต่กูดังนั้นนะคะผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยคือใช้ดีใช้เลิศผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีค่ะฉันใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
อืม สวยมาก
โอ้ยดูสิพอกูล้างหน้าแค่นั้นเลยบอกว่าไม่สวยเลย เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะเรามาใช้แป้งนะคะเบอร์ศูนย์สองหรือศูนย์สามที่สีตรงกับสีผิวของผู้ชายโดยการใช้พู่กันค่ะปัดลงบนใบหน้าเพื่อไม่ให้หนาจนเกินไปเพราะหลายๆคนบอกว่าถามว่าเอาแล้วไม่ทารองพื้นบนใบหน้าเนี่ยให้ทั่วเนี่ยMadamPamขามันจะทำให้แบบว่าหน้าเนี่ยจะเป๊ะได้ยังไงล่ะคะคุณMadamPamก็บอกไว้เลยค่ะเราทาครีมบำรุงนี่แหละค่ะจุฬาเฮิร์บสูตรขิงดำสูตรนี้ล่ะค่ะเพื่อผิวสุขภาพดีไม่ต้องทาแป้งเยอะจนเกินงามแล้วก็โป๊ะค่ะอ่ะเริ่มเลยค่ะใช้พู่กันค่ะแตะไปนะคะวันนี้เราใช้แป้งนักข่าวนะคะเอาปัดไปนะคะให้ทั่วใบหน้าอย่าหยีค่ะนะคะถ้าคุณหยีหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะพาคุณไปทำโบท็อกซ์นะคะอ่ะนี่กลัวมากเลยนะคุณวิทย์กลัวทำโบท็อกซ์นะคะอ่ะเราปัดไปนะคะทั่วใบหน้าและลำคอค่ะอ่านะคะและแต่เราจะเลือกปัดเลยค่ะจะปัดยังไงก็ได้นะคะปัดให้ทั่วใบหน้าค่ะ
แต่ไม่ต้องถึงหัวนมนะครับ
นะคะปัดไม่ต้องถึงหัวนมค่ะแต่สามารถอุ้ยแปรงหล่น
<laughs>
ฮะ แปรงหล่นค่ะ
คุกคาม
ฮะ
คุกคาม
ไม่ได้คุกคามเก็บแปรงเฉยๆตอนแรกเนี่ยจะกะว่าจะทำอย่างอื่นแต่ทำไม่ได้ไงอ่ะเราก็ปัดปัดไปนะคะแล้วใครบอกว่าสงสัยว่าMadamPamคะแล้วถ้าเกิดว่ารอยหนวดแห้งๆเนี่ยไม่ว่าจะสามีหรือใครก็แล้วแต่หรือผู้ชายคนไหนที่ดูช่องMadamPamอยู่คุณก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะทาเพื่อให้บำรุงใต้หนวดของคุณเนี่ยให้เนียนนุ่มและชุ่มชื้นดูสิคะนี่คุณวิทย์มองกล้องสิคะหล่อๆเลยค่ะทำท่าหล่อๆด้วยค่ะลืมตาสิคะทำท่าปกติค่ะ
ครับ อืม ตาโตสุดแล้วอ่ะ
ตาโตแล้วเหรออ่ะโอเคค่ะหลับตาค่ะทาเปลือกตาเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะอ่ะเราแนะนำว่าให้ใช้แปรงนะคะทาให้ทั่วบนใบหน้านะคะแล้วสัมผัสดูบนใบหน้าค่ะยังเหนียวตรงไหนบ้างคะอ๋อถ้ายังมียางอายอยู่ก็ทาเพิ่มนิดหน่อยค่ะอ่ะเอียงนิดนึงค่ะ
ครับ คุณมาดามครับ
ค่ะ
และหน้าอย่างผมเนี่ยต้องใช้แฮร์ชโดว์ปิดหัวเหม่งไหมครับ
อ๋อถ้าคุณเนี่ยตรงไหนเว้าแหว่งเนี่ยคุณก็สามารถใช้ปิดหัวล้านผมบางได้นะคะอ่ะแต่งหน้าสามีให้เป็นโอปป้าเลยอ่ะโอ๊ยแต่แล้วหล่อจังเลย
อ๋อ
<laughs> เห็นแล้วคัน เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะใครที่มีปัญหาบอกว่าเนี่ยจะเขียนขอบตาผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ชายเนี่ยจริงๆไม่ต้องเขียนขอบตาก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบว่าอยากจะถ่ายรูปให้ดูตาคมๆเราก็ใช้พู่กันกับแป้งเนี่ยแหละค่ะแตะไปแล้วมองขึ้นไปด้านบนค่ะอ่าแล้วใครที่มีปัญ
จักรจี
จักรจีเหรอ
ใช่
ฉันไม่ได้ลวนลามคุณนะคะอ่านี่แค่ทาตานะแต่ถ้าทาตรงอื่นเนี่ย ดูซิจะเสียวไหมอ่ะปัดไปอย่างนี้นะคะปัดไปเบาๆค่ะผู้ชายไม่ต้องทาให้หนามากนะคะดูสิหน้าเป๊ะกว่ากูอีกแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ชอบให้คุณวิทย์แต่งหน้าเพราะอะไรจะสวยกับMadamPamนะคะอ่ะดูตอนนี้เนี่ยหน้าเนียนสวยแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทำอย่างไรถึงจะไม่วอกดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ทะลึ่ง นี่แสดงว่าเน็ตไอดอลหรือว่าดาราที่เขาหน้าใสๆเนี่ยเกิดจากการบำรุงแล้วก็การแต่งเหรอครับ
ฮะ ค่ะ ถูกต้องค่ะทุกคนเนี่ยบำรุงและก็ใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะผู้ชายเองก็จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ
แสดงว่าเขาไม่ได้สวยใสจากธรรมชาติไม่ได้หน้าใสจากธรรมชาติ
โอ้ยปลุกเสกกันทั้งนั้นจัดเลยค่ะ
<laughs> โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องใช้นี่สิ
ใช่ค่ะแค่ทาจุฬาเฮิร์บขิงดำจัดไปเลยค่ะลดเซรั่มขิงดำ เอาละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ควรใช้ shading แต่ถามว่า shading แบบไหนที่เหมาะกับผู้ชายเราแนะนำว่าให้เป็นแป้งสีเข้มนะคะเราจะใช้แปรงเนี่ยปัดไปค่ะเบาๆให้ทั่วกรอบหน้านะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าคมจนเกินงามมันจะทำให้โป๊ะนะคะน่าจะขาววอกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทาไปด้วยค่ะปัดไปที่ไรผมค่ะข้างกงข้างแก้มถ้าใครมีเหนียงนะคะหรือรอยคล้ำอ่าแต้มไปด้วยค่ะกับรอยหนวดตายแล้วฉันดูโทรทีไรแล้วฉันรู้สึกว่าเซ็กซี่จังเลยอะพอเวลาแต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยบางทีเนี่ยฉันเห็นผู้ชายเกาหลีเนี่ยฉันก็เข้าใจนะว่าเขาหล่อกันเองแต่พอเวลาเธอแต่งเนี่ยอุ้ยตายแล้ว
อืม
หน้าหล่อมากเลยอะฉันฟินมากเลยอะ
อืมต่อหน้าคนดูก็บอกว่าฟินลับหลังคนดูพอปิดกล้องปุ๊บเอาตีนเขี่ยใช้ไปซื้อข้าวมันไก่ทุกวันเนี่ยครับ
ฮะ เอาก็คราวหลังเนี่ยใส่แว่นใส่ผ้าปิดปากแล้วก็ขยี้ฉันสิเธอฉันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเธอเป็นผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยหล่อแมนและ handsome อะไรอย่างเงี้ยดูโรคจิตดี <laughs> นะคะและหลังจากนั้นค่ะใช้พู่กันไฮไลท์นะเอ้ยพู่กัน shading ดั้งนะคะ shading นิดนึงอู้อยากหยีหน้าได้ไหมคะคุณทำไมชอบหยีหน้าจังเลยอ่ะเราก็แต้มไปอย่างนี้นะคะเพื่อแต้มจมูกให้โด่งนิดนึงอ่ะปัดไปเบาๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการปัดไปเบาๆอย่างนี้ช่วยทำให้แบบว่าหน้าดูหล่อมีมิติมากยิ่งขึ้นอ่ะดูค่ะเฮ้ยหน้าหล่อว่ะเท่จังเลย
อ่าลืม
<laughs> ตื่นเต้น
โอ้ดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวเธอแต่งหน้าให้เสร็จฉันไปทำงานดีกว่ารับงานเอ็นเลยดีไหม
ฮะ รับงานเอ็นเหรอ
อืม
สรุปผัวกูจะไปหาเมียใหม่หรือจะไปทำงานเนี่ย เอาดีๆอะ รักฉันไหม
<laughs> ก็ให้เธอเป็นลูกค้าคนเดียวร้านนี้เปิดมาเพื่อเธอคนเดียว
แหมบาร์โฮสนี่เองนะคะ
<laughs>
ดังนั้นนะคะเราจะไปตามหาเจเจวีนัทกันนะคะ <laughs> อ่าหลับตาค่ะเราจะใช้แป้งสีเข้มเนี่ยแหละค่ะทาไปที่เปลือกตาเพื่อที่ว่าทำให้หน้าเนี่ยดู matte เป็นธรรมชาติค่ะอ่าดูตาโตแล้วนะ อ่าและต่อจากนั้นนะคะหลายคนก็ถามว่าแล้วคิ้วผู้ชายล่ะเขียนอย่างไรคุณวิทย์คะหันไปให้ดูนิดนึงค่ะก้มหน้าเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะจริงๆเนี่ยคุณวิทย์เป็นคนที่หล่อใสธรรมชาติอยู่แล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมก็
อืม
<laughs> ห่วงแล้วอะค่ะ เกินเอาเป็นว่านี่ค่ะเรามาใช้ดินสอฝุ่นปัดคิ้วนะคะเราจะไม่ใช้แบบเป็นดินสอนะคะอ่ะเราปัดไปเบาๆค่ะด้วยพู่กันหกชิ้นเก้าร้อยบาทเนี่ยแหละค่ะแนะนำว่าไม่ควรใช้สีดำปีนะคะอ่ะแต้มไปนิดนึงค่ะเพื่อให้เป็นเงาเงาอ่าดูนะคะ นี่เห็นไหมเฮ้ยดูมีคิ้วขึ้นมาเลยเฮ้ยแน่ข้างเดียวหุยหล่อเป็นนิชคุณเลยอ่ะ
อืม
<laughs> คุณขา
อืม
นี่แต้มแต้มไปอย่างนี้นะคะค่อยๆแต้มไปค่ะเราไม่ใช้ดินสอนะคะถ้าใช้ดินสอแล้วมันจะเป็นคราบแล้วมันจะโป๊ะนะคะ
อืม
อ่านี่หล่อไหมหล่อไหมเฮ้ยเริ่มหล่อแล้วว่าแก อยากได้เป็นผัวจังเลยอ่ะเกือบอกหักแอบรักผัวตัวเอง <laughs> อะ
แล้วไปนึกว่าจะเปิดหนังเรื่องใหม่อกเกือบหักแอกรักผัวชาวบ้าน
ออกเกือบหักแอบรักคุณสามีค่ะตอนนี้เนี่ยน้องเมยนะคะอยู่กับคุณพี่อะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้นะคะอ่ะและหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วสีดำเพื่อที่ว่าให้ดูคิ้วดกและดำเป็นเส้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ อืม ครับ
เอาละค่ะการแต่งหน้าของเราก็จะต้องมีความใกล้ชิดและแนบสนิทสนมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรคะจะได้แต่งให้ดูนวลเนียนเป็นธรรมชาตินะคะเพราะMadamPamเนี่ยเป็นคนสายตายาวมองไม่ค่อยดีค่ะถ้ามองไกลๆปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอค่ะ <laughs> ดังนั้นเราจะใช้แบบว่าการแบบว่าเออแนบชิดสนิทเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้ แล้วถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิงล่ะ
ฮะ
ถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิง
อยู่ <laughs> อยู่ไกลๆก็ได้ค่ะเราจะมาใช้มาสคาร่านะคะหลายคนก็บอกว่าMadamPam ขาเนี่ยเวลาใช้มาสคาร่าเนี่ยทำไมMadamPamต้องปาดตรงนี้คะทำไมไม่เอาทิชชู่เช็ดบอกไว้เลยค่ะเช็ดกับทิชชู่เปลืองค่ะเปลืองทำไมรู้ไหมพอเช็ดกับทิชชู่อะไปอยู่ที่ทิชชู่สิอะถ้าปาดกับฝาทำไงมันก็อยู่กับฝาสิถูกปะ
<laughs> โอ้อัจฉริยะ
เออนะคะอัจฉริยะจริงๆค่ะอ่ะเราปาดเสร็จแล้วเราปัดไปที่ขนคิ้วเบาๆค่ะให้ดูขนคิ้วดูหนาขึ้นอย่างมีมิติอ่า อ่าปัดคิ้วอย่างไรให้ไม่โปะตอนนี้นะคะดูเป็นคิ้วเป็นเส้นเส้นเรียงเส้นสวยนะคะดูไม่ทึบอ่ะคุณวิทย์ให้คนทางบ้านดูใกล้ๆค่ะ
ใกล้ได้แค่นี้แหละ
ทำไมอ่ะ
ติดเมียติดนมเมีย
<laughs> อย่าสิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเขียนอีกข้างนะคะอ่ะดูนะคะการปัดเนี่ยปัดให้ตั้งขึ้นให้ดูมีมิตินะคะคุณวิทย์อย่ามองน้องเมยอย่างนั้นสิคะออกเกือบหักแอบรักผัวตัวเอง
กำลังคิดอยู่ว่า
ว่า
คุณMadamPam
ค่ะ
คุณจะติดขนตาให้ผมไหมเหมือนกับที่คุณติดให้ตัวเอง
อ่ะถ้าอยากเดี๋ยวฉันก็จัดให้ค่ะ
ไม่อยากไม่อยาก
<laughs> นี่เคยมีเจ้าบ่าวแต่งหน้าแต่งไปแต่งมาอยู่คุณครับผมขอติดขนตาด้วยได้ไหมครับผมกลัวว่ามันจะธรรมดาเกินไป
<laughs>
สรุปนี่กูไปต่อไม่ถูกเลย นะคะอ่ะแต่ที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดคืออะไรคะจุฬาเฮิร์บค่ะ สี่สิบเก้าบาท
สูตรขิงดำ
สูตรขิงดำโอ้ขิงดำนะคะคุณวิทย์เนี่ยให้เมียดำทาให้นะคะ <laughs> เอาละค่ะและต่อจากนั้นความคมของดวงตาจะมาได้อย่างไรนี่เลยค่ะโอ๊ยมาใส่ดังจังเลยนะมึงเนี่ย
เธอก็ดังไม่แพ้มอเตอร์ไซค์จ้า
อ้าวเหรอฉันก็หุ้ยดีสีดังไม่แท้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราฉันจะได้แบบว่ามีคนรู้จักเยอะๆเอ๊ะเกี่ยวกันปะ
ใช่ เวลาตอนเธอนอนกลางคืนนะเธออาจจะไม่รู้เรื่อง เธอนอนแล้วเธอนอนอย่างเงี้ยแวนแวนแวนทั้งคืนเลยนะ
อ่า ฉันฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
<laughs> อ่ะใช่จ้ะ
<laughs> สรุปกูกลหรือกูขับมอเตอร์ไซค์สรุปไม่ใช่นะคะตดค่ะ
โอ้
<laughs> อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะใช้ดินสอสีดำค่ะเป็นดินสอ pencil eye ที่สามารถเขียน inliner นะคะผู้ชายเนี่ยควรเขียนไปที่เส้นขนตาอ่าหลับตานะคะอ่าแนะนำนะคะให้เขียนไปที่เส้นขนตาเพื่อที่ว่าตาเนี่ยจะได้ดูคมและก็โตขึ้นนะคะอย่าดิ้นสิคะคุณขา
เพิ่งเขียนครั้งแรกในชีวิตนะครับเสียว
อย่าหยีตาอย่าเสียวค่ะฉันกำลังทำบนหน้าคุณค่ะไม่ได้ทำที่อื่นค่ะ <laughs> คุณห้ามเสียวสิ
อ่ะสิอ่ะอ่ะ
ฮะและที่คุณแต่งหน้าให้ฉันล่ะพี่นาฏขนาดไหน
โอ้ นั่นสุดฝีมือแล้วนะ
สุดฝีมือเหรอไม่ดีมั้งคะอ่ะเราจะค่อยๆแต้มไปนะคะจนกว่าผัวจะตกใจนะคะตอนนี้นี่ผัวเกรงมากเลยค่ะคุณขาดิฉันสัมผัสได้ถึงความแมนและ handsome
เกิดเป็นผู้หญิงนี่ไม่ง่ายเลยนะกว่าจะสวย
ใช่ผู้หญิงนะไม่ง่ายค่ะแต่คุณน่ะได้ฉันไม่ยากหรอกค่ะ <laughs> หล่อขนาดนี้ เอาเกือบหักแอบรักคุณสามี <laughs> เอาละค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะลองลืมตาค่ะตาดูคมขึ้นไหมคะคมขึ้นแล้วอุ้ยตายแล้วนี่ชักคุณชัดๆเลยอะ นะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะใช้พู่กันไซส์เล็กนะคะที่อยู่ในเซ็ตหกชิ้นเก้าร้อยบาทค่ะแตะค่ะค่ะ
ตอนเนี้ยนิชคุณแต่พอล้างหน้าแล้วอ่ะพี่เนรคุณ
<laughs> พี่เนรคุณเลยเหรอคะ
ครับ
อ่ะเราใช้นะคะอายแชโดว์สีน้ำตาลดำนะคะแตะไปผสมกันแตะทับไปนิดนึงค่ะเพื่อที่ว่าไม่ให้เลอะใต้ตานะคะ อ่าแต้มไปค่ะสำหรับผู้ชายนะคะแต่งให้แต่พอดีค่ะไม่ต้องแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองเพราะว่าดูท่าแล้วมันจะอ่อนไม่ทันนะคะ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์
ไอ้มอไซค์
อ้าว ด่าแทนแล้วนะ
ฮะใจตรงกันไง
อืม
อืมคือดีจังเลยอุ้ยพี่หมากอ่ะเอ้ยตื่นเต้นอ่ะดัดขนตาสามีนิดนึงนะคะอ่ะคุณลืมตาค่ะลืมตาค่ะมองลงล่างมองไปที่ราวนมฉันนะคะ ดู <laughs> อย่าก้มต่ำนะสิคะอ่ะ
ก็เผื่อราวนมเธอในอนาคตไง
อ๋อใช่ไหมอ่ะเราดัดขนตาค่ะนิดนึงค่ะเพื่อที่ให้ขนตาเนี่ยไม่ทิ่มลงข้างล่างนะคะแต่ถามว่าดัดมาสคาร่าไหมไม่ต้องดัดก็ได้นะคะแต่ถ้าอยากดัดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเอียงข้างนี้ค่ะ
อ่ะแล้วคนดูจะเห็นได้ไงล่ะ
เอาให้ฉันเห็นเถอะถ้าคนดูเห็นเนี่ยอาจจะหนีบหนังตานะคะถ้าหนีบโดนหนังตาให้ร้องโอยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่หนีบขนตาเนี่ยไม่ต้องร้อง
อืมโอเค
โอเคไหมคะ <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ ใช้พู่กันอันเดิมอ่ะชิบหายเอาไปไว้ไหนอ่ะใช้พู่กันอันเดิมอันนี้นะคะ แต้มไปที่ใต้ตาเล็กน้อยค่ะ มองขึ้นด้านบนค่ะ มองจิ้งจอกค่ะอ่านะคะ แล้วเราก็จะแต้มไปที่ใต้ตาหางตาเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ เพื่อให้มีเงาของความแบบว่าเขาเรียกอะไรสีเข้มๆนิดนึงอ่ะ
เวลาเธอไปแต่งหน้ากองถ่ายอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมัยก่อนอะพระเอกก็ต้องแต่งอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
แต่ฉันไม่ได้แต่งใกล้ขนาดนี้นะ
อ๋อดีจัด
เอาละคราวนี้ก็สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะทาอะไร เรามาทาลิปสติกค่ะ อ้าปากค่ะ แล้วก็เม้มค่ะ เม้มค่ะ อืม แล้วพอเสร็จปุ๊บ อ่า แล้วก็ใช้นิ้วถูๆลูบๆไปค่ะ เพื่อที่ให้ปากเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนูดๆแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะตายแล้วปากน่าจูบจังเลยอ่ะ ผู้ชายคนนี้อ่ะว้าย
อืม ลิปสติก
เสียว ฮะ
อร่อยมากอะรสชาติเหมือนผัดวุ้นเส้นเลยอะ
ผัดวุ้นเส้นนั้นที่นิ้วฉันนะคะ
นั่นแหละ
ฉันจกผัดวุ้นเส้นที่นิ้วค่ะอ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะใช้ลิปมันลิปกลอสทาไปอีกทีหนึ่งอ่ะเม้มๆค่ะ อ่านะคะอ่ะดู เฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อน่ากินมากเลยอะโอป้ามากอะ <laughs> โกนจังเลยเดี๋ยวเราจะใช้ปัดแก้มสีส้มนูดเบาๆปัดไปที่พวงแก้มให้ผู้ชายแบบว่าคนนี้ดูหล่อนิดนึงนะคะ เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะใช้ปัดแก้มเนื้อเงาปัดไปที่พวงแก้มเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะไม่ต้องเข้มมากไม่ต้องไปทางหน้านะคะปัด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 ไปอย่างนี้ค่ะเฮ้ยดูหล่อผิวสุขภาพดีจังเลยอะคุณค่ะอยากได้เป็นผัวจังเลยอะได้สักทีจะไม่ลืมพระคุณเลย <laughs> เอาเป็นว่านี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและหลังจากนั้นค่ะแค่บอกไว้เลยว่าสรรพคุณทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงเนี่ยใครอยากหล่อใครอยากดูดีเหมือนคุณวิทย์นี่หน้าใสหน้าสวยขนาดนี้หน้าขาวกว่ากูอีกอ่ะใช้อะไรคะใช้นี่เลยค่ะจุฬาเฮิร์บ
จุฬาเฮิร์บเซรั่มขิงดำ
จัดไปเลยค่ะสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถหน้าเนียนหล่อได้แบบคุณวิทย์ค่ะ เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าหน้าเนี่ยยังไม่เข้าเนื้อเท่าที่ควรคุณก็ใช้ทิชชู่เปียกค่ะซับลงบนใบหน้าเพื่อให้แป้งเนี่ยเกาะบนใบหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเอ๊ะวันนี้ฉันจะให้คุณถอดแว่นหรือใส่แว่นดีอะ
ใส่สิจ๊ะ
หรออุ้ยทานแล้วตกอีกแล้ว ทิชชู่ตกบ่อยจังเลยอะค่ะอ่ะซับๆไปนะคะตายแล้วหล่อจังเลยอ่ะไหนดูซิ
อืม
หุยคือดีอ่ะผู้ชายคนนี้หล่อน่ากินจังเลยอ่ะ <laughs> อ่ะดูนะคะนี่หล่อใสเป็นธรรมชาติแล้วค่ะตายแล้วได้สักทีจะไม่ลืมพระคุณเลยอ่ะ
อืม อืมได้
<laughs> กูหล่อจังเลยอะค่ะ
ได้ไปกี่พันทีแล้วล่ะ
ฮะ ฮะไม่บอกไม่ได้นับอืมดูสิคะถ้าคุณคิดอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสามีนี่เลยค่ะจุฬาเฮิร์บบอกไว้แล้วซื้อที่ไหนขายที่ไหนที่ผู้ชายเนี่ยหาง่ายกันเหลือเกินนะคะอุ้ยแต่ลืมไปอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายอยากหล่อให้ผู้หญิงเข้าหาก็ต้องนี่เลยค่ะจุฬาเฮิร์บสูตรขิงดำค่ะตามหากันได้ที่เซเว่นสี่สิบเก้าบาทจัดไปเลยค่ะราคาเบาๆแต่หล่อเวอร์
อืม
เอาละค่ะ และถ้าใครอยากให้สามีหล่อ สามีดูดี แฟนดูหล่อ แฟนดูดี บอกไว้เลยค่ะ เดินไปเซเว่นแล้วหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับคุณสามีเลยค่ะ หรือผู้ชายท่านไหนที่อยากหล่อก็จัดไปเลยค่ะ จัดไปให้หล่อเหมือนคุณวิทย์นะคะ บอกไว้เลยค่ะ MadamPam สวยได้ คุณก็หล่อได้ และที่สำคัญค่ะ สารสกัดจากขิงดำ ใบมิ้นท์และใบบัวบก สามารถทำให้คุณหน้าหล่อดูดีได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แค่คุณทาเช้าเย็นทุกวันจัดไปเลยค่ะ MadamPam อยากมีผัวหล่อๆอะค่ะ ก็ต้องเลยรังสรรค์ให้ผัวหล่อนิดนึงนะคะฟินจังเลยอะ
ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าใครที่อยากแต่งหน้าผู้ชายก็แต่งไปอย่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ความรักของคุณดีขึ้น ซื้อจุฬาเฮิร์บสูตรขิงดำไปให้แฟนคุณสิครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ความรักของตัวเองร้าวฉาน ซื้อจุฬาเฮิร์บสูตรขิงดำให้ผัวเพื่อนสิครับ
จัดไปค่ะ <laughs>